ทีมงาน Godfather ตัวพ่อและตายสงขลาครับ วันนี้มันมีข่าวที่ทางสื่อโซเชียลโดยเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน ได้โพสต์ภาพและข้อความตามนี้นะครับ สรุปประเด็นง่ายๆ ก็คือทางผอ.โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย หรือว่ายวครับ ใช้รถตู้ของโรงเรียนซึ่งเป็นรถหลวงไปใช้ส่วนตัว รับส่งเพื่อนตีกอล์ฟครับเป็นเรื่องสิครับทีนี้เพราะว่าพอโซเชียลลงไปนะครับ ก็มีการแชร์ต่อกันไป จริงไม่จริงไม่รู้ครับ บางคนก็เชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ บางคนก็สงสัยครับ ยิ่งเป็นผอ.โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยด้วยแล้วนะครับ เป็นโรงเรียนดังของหาดใหญ่ของสงขลาเลยครับ ทีมงานตะพ่อครับ ก็จะอยู่เฉยได้ไงล่ะครับ ข่าวนี้มันเทือนครับ ก็เลยไปตรวจสอบที่มาที่ไปและข้อเท็จจริงเรื่องนี้กับทางดร.อุดมชูลีวันผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยเราไปกันที่โรงเรียนเลยครับ ทางผอ.อุดมก็ต้อนรับดีครับ และก็ไม่ได้ตกอกตกใจอะไรกับข่าวนี้แหละครับ พร้อมกับชี้แจงว่าเรื่องที่ระบุว่าตนใช้รถหลวงไปรับส่งเพื่อนที่สนามกอล์ฟนะครับ ไม่เป็นความจริงครับ มันสวนทางกับความเป็นจริงครับ ส่วนที่มาที่ไปเรื่องนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปฟังผอ.อุดมพูดให้ฟังกันเลยครับ
หลังจากที่มีกระแสโซเชียลนำรถโรงเรียนไปใช้ครับ ทางโรงเรียนตอนนี้ ดำเนินการยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ
ก็โรงเรียนไม่ได้ดำเนินการอย่างไร เพราะว่าสาเหตุของการรับส่งตรงนี้นะ
ครับ ครับ
มีผู้อำนวยการโรงเรียนบุญญาวาสวิทยาลัย ขอความอนุเคราะห์ในการใช้รถรับส่งครูที่เป็นตัวแทนของกีฬากอล์ฟ กีฬาอาวุโสเนี่ยของจังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นครูโรงเรียนบุญญาวาสวิทยาลัยเขาขอความอนุเคราะห์มา และเดินทางเมื่อวันที่ 22 ประมาณ สองทุ่มครึ่ง ตอนนั้นมาถึงสนามบินหาดใหญ่เขาก็บอกว่าให้ผอไปช่วยดูแลคุณครูก็นิดนึง ตรงนี้ก็ตอบตกลงไปว่าโอเคผอจะรับ ไปดูแลก็รับส่งแล้วก็ตรงนี้นะทีนี้เมื่อไปรับมาแล้วนั้นก็ให้ดูแลวันหนึ่งวันที่ 23 ก็มีหนังสือของทางเรียนบุญญาวาสวิทยาลัยมาบอกว่าให้ช่วยกรุณา ไปรับส่งนักกีฬาอาวุโสของเขาซึ่งเป็นคุณครูนะเขาก็ส่ง บัตรข้าราชการครูมาให้ดูด้วยว่าเป็นคุณครูกิติพลรู้สึกว่านะแต่ว่าที่ไปลงว่าเพื่อนผอไม่ได้เป็นเพื่อนผอเป็นครูผอนั้นรู้จักกับผอเรียนบุญญาวาสวิทยาลัยอีกทีหนึ่งผู้
ครับ
อำนวยการบุญญาวาสวิทยาลัยเขาก็ขอความอนุเคราะห์การใช้รถเพื่อรับส่ง บุคลากรของเขาซึ่งเป็นตัวแทนกีฬาจังหวัดของลำปางนะครับเพราะตรงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเพราะเขามีหนังสือส่งมาแล้วก็เป็นไปตามระบบราชการและก็โรงเรียนบุญญาวาสวิทยาลัยเป็นโรงเรียนเครือข่ายพัฒนาคุณภาพพิเศษร่วมกับโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย
ครับ ครับ ครับ
12 โรงเรียนทั่วประเทศและวันนี้ทางเรียนบุญญาวาสวิทยาลัยก็มาทำ
ครับ
MOU ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพกับโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยด้วยครับแค่นั้นน่ะก็มีหนังสือราชการมีการขอใช้รถที่เป็นทางการมานะครับก็
ครับ ครับก็เป็น คุณครูท่านนั้นก็คือเป็นนักกีฬากอล์ฟใช่ไหม
กอล์ฟของจังหวัดลำปางแต่เป็นคุณครูของโรงเรียนบุญญาวาสวิทยาลัย
ครับ ครับ
ครับ
สำหรับเหตุการณ์แบบนี้ท่านผอ.อยากฝากถึงโซเชียลยังไงบ้างครับให้คิดวิเคราะห์อะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ใช่ใช่คือครับเขาโอเคนะตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของสื่อแต่ว่าก็ การไปลงข้อมูลนะ ตรงนี้น่าจะมีการรีวิวข้อมูลอีกนิดนึงว่าเป็นยังไงก่อนที่จะไปลงข้อมูลนะครับถ้ามีคำตอบที่ชัดเจนมีหลักฐานมีหลักการในการที่จะให้บริการตรงนี้ก็ไม่ควรที่จะไปลงให้กระทบนะกับองค์กรหรือว่าบุคคลก็แล้วแต่นะครับตรงนี้เพิ่นก็ขอความร่วมมือกับสื่อแต่ว่าสื่อก็เขาดูมีดุลยพินิจอยู่แล้วตรงนี้นะครับก็ขอแค่นั้นนะครับก็ขอแก้ข่าวนี้ด้วยนะว่าคนดังกล่าวนั้นคุณครูนั้นไม่ได้เป็นเพื่อนผอ.แต่เป็นลูกน้องของผู้อำนวยการโรงเรียนบุญญาวาสวิทยาลัยนะครับที่ขอความอนุเคราะห์ในการรับส่งบุคลากรของเขาในการมาแข่งกีฬาอาวุโสซึ่งเป็นเขาเป็นตัวแทนกีฬากอล์ฟของจังหวัดลำปางแค่นั้นนะครับครับ
โอเคนะครับ ชัดนะครับ ทางผอ.อุดมอธิบายให้ฟังแล้วเคลียร์นะครับ